อย่าลืมกดติดตามช่อง DRIVELINES Daily ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ข่าวสารวงการยานยนต์และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความตื่นเต้นของการขับขี่วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Mitsubishi Pajero ใหม่รถ SUV ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยขึ้นความแข็งแกร่งที่เป็นเอกลักษณ์และฟีเจอร์ครบครันที่ตอบโจทย์ทั้งการผจญภัยและการใช้งานประจำวัน สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและสปอร์ตมากขึ้นกระจังหน้าใหม่ดีไซน์หนาแน่นไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความเฉียบคมบวกกับเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวทำให้ Pajero ดูแข็งแรงบึกบึนแต่ยังคงความหรูหราในเวลาเดียวกันล้ออัลลอยขนาดใหญ่และระยะความสูงจากพื้นมากขึ้นช่วยเพิ่มบุคลิกความเป็นรถลุยขณะที่ยังคงให้ความรู้สึกมั่นใจเมื่อต้องวิ่งในเมือง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารความสบายและเทคโนโลยีคือสิ่งที่โดดเด่นมิตซูบิชิออกแบบให้ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะหนังคุณภาพสูงรองรับผู้โดยสารได้เต็มที่ทั้งแถวหน้าและแถวหลังแผงคอนโซลถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบนำทางและการสั่งงานด้วยเสียงเพิ่มความสะดวกสบายด้วยพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งที่ชาร์จไร้สายและระบบเครื่องเสียงพรีเมียมที่ช่วยเติมเต็มบรรยากาศการเดินทางไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือออกทริปไกล Pajero ก็พร้อมตอบสนองความต้องการของทุกคนในครอบครัว ในด้านสมรรถนะ Pajero ใหม่ยังคงความโดดเด่นเช่นเคยเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาใหม่ทั้งแบบดีเซลเทอร์และเบนซินให้แรงบิดสูงขับเคลื่อนได้เต็มกำลังทั้งบนถนนดำและเส้นทางออฟโรดระบบเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองนุ่มนวลทำให้การขับขี่ราบรื่นไม่สะดุดและที่สำคัญคือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่สามารถเลือกโหมดได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นโหมดทรายโคลนหิมะหรือหิน Pajero สามารถพาคุณผ่านไปได้อย่างมั่นใจ ความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดที่มิตซูบิชิให้ความสำคัญ Pajero ใหม่มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนการออกนอกเลนระบบตรวจจับจุดบอดและระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินเสริมด้วยโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้โดยสารทุกคน จุดเด่นอีกอย่างคือความอเนกประสงค์ของพื้นที่ใช้สอยเบาะแถวสามสามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระรองรับทั้งการเดินทางของครอบครัวใหญ่หรือการผจญภัยนอกเมืองระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแม้ต้องเจอเส้นทางขรุขระขณะเดียวกันก็ยังมีการปรับปรุงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงให้ดีกว่าเดิมตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการทั้งความแรงและความคุ้มค่า เมื่อมองภาพรวม Pajero ใหม่คือ SUV ที่ลงตัวในทุกด้านทั้งดีไซน์สปอร์ตทันสมัยห้องโดยสารหรูหราสมรรถนะทรงพลังฟีเจอร์ความปลอดภัยล้ำสมัยและความสามารถในการใช้งานอเนกประสงค์มันยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นรถสายลุยแต่ก็ผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อรองรับการใช้งานในอนาคตสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่สามารถใช้ได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง Pajero ใหม่คือคำตอบที่ชัดเจน นี่คือรีวิวของ Mitsubishi Pajero ใหม่จาก DRIVELINES Daily ช่องที่จะนำเสนอข้อมูลรีวิวและความตื่นเต้นในโลกของยานยนต์ให้คุณตลอดเวลาหากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามอีกครั้งที่ตอนท้ายเพราะเรายังมีรีวิวรถใหม่การเปรียบเทียบและอัปเดตข่าวสารยานยนต์อีกมากมายรอคุณอยู่ที่นี่ DRIVELINES Daily